เทยเที่ยวไทย สนับสนุนโดยเชฟโรเลตโซนิกโซยู
สนับสนุนโดยแพนคลินิกยังไงก็สวย โทร ศูนย์สอง เจ็ดเก้าสาม เก้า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 
แต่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 
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้คนละอย่างกัน
ว่าด้วยเรื่องของ gift voucher จากแพนคลินิก สองพันห้าร้อย บาทไม่ว่าจะอยู่ตรอกซอกซอย
ค่ะ
มุมหลืบ ซอกท่อไหน เราก็ จะดันด้นไปแจกให้ได้
ค่ะดังนั้นนะคะวันนี้พ่อค้าของเรานะคะเป็นอาหารเน้นจะเต่านะคะอยู่ในท่อระบายน้ำนะใช่ไหมเขาชื่ออะไรนะ
ราฟาเอล ในนินจาเต่า
ไมเคิลแองเจโลที่ที่มีสี่คนน่ะ
ไมเคิลแองเจโลใช่เป็นชื่อนักจิตรกรทั้งหมด
เออ
เออ ผิดหมดเลยนะคะ
ค่ะ
ที่เรามาอยู่ในย่านคลองเตยนะคะ หรือภาษาอังกฤษก็คือ
ค่ะ
Pandan Canal
คลองใบเตย
ถูกต้องแต่ในย่านนี้เนี่ยข้างในเนี่ยเราเพิ่งรู้นะว่าเขามีย่านที่แบบว่าเป็นโซนแบบเหมือนเป็นโรงงานทำรองเท้าอ่ะติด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 กันแบบหลายเจ้ามากแล้วมีรองเท้าแบบหลายประเภทมากเลยอ่ะ
อืม ใช่ ใช่แล้วเป็น handmade ด้วย
โอ้ยเยอะแยะไปหมดเลยมีรองเท้าหลายประเภทมากไม่ว่าจะเป็นรองเท้าแก้วของซินเดอเรลล่า
หรือจะเป็นรองเท้ากระดาษ
ก็มีการมาหลอมเป็น สำหรับอาม่าที่ตายไปแล้ว แต่ด้วยคอนเซ็ปต์ของพ่อค้าแซ่บของเรา สินค้าบางครั้งก็มันเหมือนกันแหละ
อ่า
แต้มต่อมันอยู่ที่คนขายคนผลิต
อ่า
นะคะ
ไม่ใช่ลองไล่ดูตั้งแต่ร้านแรก
ใช่แอบแอบดูนะ แล้วคุณผู้ชมจะรู้ว่าเราควรจะไปร้านไหนตามมาดู ร้านที่หนึ่งนี่
นี่ร้านแรกคุณผู้ชม
นะ เห็นไหม ถึงจะถอดเสื้อก็ไม่รอด ไม่ผ่านร้านที่สองเราไปดูสิ
อันนี้ร้านที่สอง
นี่ โอ้แข่งขันเกินไป ดูร้านนี้ดีกว่า นี่เห็นไหมคุณผู้ชม
นี่ร้านนี้ดีกว่า
เห็นปะคือถ้าขายแต่ส้นรองเท้าเนี่ย เราก็จะซื้ออะ น้องเบลนะคะ
อ่า
นี่สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ครับ
หวานไม่มาเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไชน่าดอล
ซอกหลืบขนาดนี้นะยังมีช้างเผือกอยู่นะน้องเบลน้องเบลแนะนำตัวให้ชาวเทยเที่ยวไทยรู้จักหน่อยสิ
สวัสดีครับ ชื่อเบลครับ นี่ร้านเริ่มมันจิตตรงครับ
เออ
ก็นี่เป็นโรงงานของผมอะครับ รับสั่งตัดเข้ามาดูได้ครับ
ค่ะ
มีทุกแบบ มีแบบมาก็ทำได้ครับ
อ๋อ
อ๋อเหรอแต่ส่วนมากจะเป็นรองเท้าผู้ชายอย่างนี้เหรอ
ครับผม ทั้งผู้ชายผู้หญิงครับ นี่ผู้หญิงก็ใส่ได้ครับ
อ๋อเห
ผู้หญิงก็
ผู้ชาย
รอ
ทำได้เหรออันนี้ไซส์อะไรอ่ะ
ครับ สามสิบเจ็ดครับ
สามสิบเจ็ดสี่สิบสองมีไหมผู้หญิงแบบผู้หญิงแต่เป็นสี่สิบสองมีไหม
ไหนไหน อ๋อมีครับ ผู้หญิงใหญ่ครับ
ผู้หญิงใหญ่
ผู้หญิงใหญ่
อันนี้ผู้หญิง
จากเรื่องบ้านไทรทองหรือเปล่า
อันนี้ผู้หญิงใส่เหรอ
ผู้หญิงก็ใส่ได้ ผู้ชายก็ใส่ได้ครับ
แล้วเดี๋ยวลองใส่ซิ
วางได้เลยปะ
ได้ครับ จะวิ่งก่อนเลยก็ได้ครับ วิ่งลองวิ่ง
รองเท้าแบบนี้เขาเรียกว่าทรงอะไรอ่ะ
มันเป็นลูฟเฟอร์ครับ
วูฟเฟอร์อ๋อวูฟเฟอร์ที่แบบเอาไว้ต่อแจ็คแล้วก็ไม่มีเสียงออกมาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ ไฮไฟอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อเหรออ้าวเหรอฉันเชื่อนะเนี่ย เปิดโรงงานนี้มานานยังไง
ก็ตั้งแต่ผมเกิดครับประมาณยี่สิบห้าปีครับเกิดที่นี่แล้วก็โตที่นี่ครับ
อ๋อเหรอ อ๋อแสดงว่าเป็นของที่บ้าน
แล้วก็เนี่ยใช่เป็นบ้านด้วยครับใช่
ธุรกิจครอบครัว
กี่
ใช่พ่อผมครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีคุณพ่อค่ะ
อันนี้คุณพ่อสวัสดีคุณพ่อค่ะ แล้วรุ่นคุณพ่อที่กี่ปีแล้วอะ
ก็พ่อก็ประมาณสี่สิบปีครับแถวเนี้ยครับ
อ๋อเหรอสามรุ่น
ใช่สองรุ่นครับมาผมอีกรุ่นหนึ่ง
สองรุ่นเหรอ
อันนี้คือเป็น
นะ
ใช่
คล้ายๆโรงงานทำเฉยๆแล้วไปขายที่ไหนอ่ะ
ใช่ ก็มีฝากขายเทอร์มินอลครับตอนนี้ใช่
เห็นบอกว่ามีขายใน Facebook ด้วย
ใช่ใช่ครับขายใน Facebook อะครับ
Facebook อะไรฮะ
Belle Shoes เลยครับ
Belle Shoes facebook dot com slash bellshoe
ครับ
เบลสะกดยัง
ครับผม
b e l l เหรอ
ไงอ่ะ
B E W L ครับเว้นวรรคแล้วก็ชู
เออ
B E L L เว้นวรรคแล้วก็ชอช้างสระอู
ชู ใช่ครับชูอย่างเนี้ยถือไม่ต้องถือนะชูเลย
<laughs> เอาส้นออกเลยนะยะ
รองเท้าที่เราทำในร้านนี้มีรองเท้าประเภทไหนบ้าง
เออ
ก็จะมีแบบใส่พวกสวมทำงานอันนี้เราก็ส่งยี่ห้อดังๆครับ
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ครับจะสั่งเราเป็นชุดเลยไปตีเป็นแบรนด์คุณก็ได้นะครับ
อืม
มีแบบมาให้อะไรทำได้ครับ
วัสดุอะไรเงี้ยแล้วก็สเปคได้ว่าจะเออ
ใช่ครับเลือกมาเอาแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันมีหนังแบบเช่นหนังวัว
หนังวัวเป็นหนังกลับแต่ลูกค้าจะ
หนังกลับนี่คือหมามีไหมคะ
อ๋อนี่ไง
ใช่ที่มัน
หนังกลับนี่ไงที่เดี๋ยวนี้เขาฮิตฮิตรองเท้าผู้ชายที่มันเป็นแบบวงชุ่ม
เออเออ นี่ไงนี่ไง
สีสีอะครับ
สีอะไรอย่างงี้
นี่ไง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 
เออ นี่ไงไหนยกขึ้นมาดูซิ
ใช่ครับ
Made in คลองเตย ร้านนี้นี่หว่า
<laughs> หนังอันนี้เนี่ยมันหนังจริงๆหนังแท้
ใช่หนังแท้ครับ ครับ
มันจะมีหนังแบบมันซึ่งมันจะดีกว่าการใส่รองเท้าหนังเทียมยังไง
เป็นผ้าครับ ก็ยิ่งใส่มันก็ยิ่งนิ่มขึ้นนะครับถ้าหนังเทียมอย่างเนี้ย
อ๋อเออ
ถ้าไปโดนน้ำโดนอะไรไม่กี่ครั้งมันก็จะเสียแล้วครับ
อ๋อเหรอ
อันนี้เราก็รับซ่อมด้วยครับถ้าลูกค้ามาก็แบบใช่
ทำจริง
รับซ่อมเหรอ รับช้อนไหม จะได้เข้าคู่แล้ว
ขอช้อนหน่อย
<laughs> อยู่ที่โรงงานนี้มาตั้งแต่เกิด
ครับ
แล้วเราได้เริ่มมาหยิบจับช่วยคุณพ่อทำรองเท้าตั้งแต่
แถวนี้ครับ ก็ตั้งแต่ปีที่แล้วอะครับก็ลงไปเล่นๆในเฟซอะไรเนี้ยทำมาใส่ครับก็เลยแบบ
ฮะ
โพสต์ลงไปเพื่อนๆชอบอะไรเนี่ยก็
เหรอ
หึ
แบบปากต่อปากแนะนำไปอย่างเนี้ยครับจริงๆทำงานโรงแรมครับไม่ได้ทำนี้
อ๋อก่อนหน้านี้ทำ
อ๋อเหรอฮะ
เป็นทัวร์ใช่
โรงแรม ทำหน้าที่อะไรฮะ
อยู่โรงแรมเหรอครับ
ฮะ
เปิดม่านครับ
เปิด ไม่น่าล่ะ
ฉันเริ่มเกลียดพ่อค้าคนนี้แล้วอะ
อ๋อจริงๆเป็นเบลครับเป็นเบล
อ๋อเป็นเบล เป็นเบล
ครับเป็นเบล
ค่ะ
ไม่แต่ว่าเราเราเองก็หยิบจับช่วยมามาตั้งแต่
ก็มีบ้างอะครับไม่งั้นมันก็คงจะแบบเพราะมันลำบากมากครับหลายขั้นตอนกว่าจะมาได้คู่หนึ่งอะไรอย่างเนี้ยครับ
เด็กๆมาฮะ เออนั่นสิ เออ
เออทำอะไรเป็นบ้างอะ
ใช่
ผมเหรอครับ
จ้ะรองเท้าอะ
เอาอะไรดีครับ
เริ่มตั้งแบบขึ้นแบบขึ้นรูปหรือว่าทำ
อ๋อนี่ครับก็เนี่ยครับ
อันนี้คือวาดเองเหรอจ๊ะ
ใช่ก็เอาออกมาจากหุ่นนะครับ เราก็มาได้ pattern ใช่
อ๋อถอดแบบอย่างนี้อืม
ก็มาแปะแล้วเราก็เพิ่งมาแกะเนี่ยครับแล้วก็จะต้องแปลงว่าเออเราจะต้องขยายว่านี่มันของไซส์อะไร
อืม
ขยายเท่าไหร่อะไรยังไงครับ
เออ
วิธีการเลือกซื้อรองเท้าดีกว่าสมมติอันนี้อันเนี้ยต้องดูอะไรบ้างหนึ่งสองสาม
อืม
ก็ดูวัสดุว่าเออเนี่ยเขาใช้หนังแท้หรือเปล่าข้าง
สี่
วิธีดูวิธีดูว่าหนังแท้หนังเทียมคือดูยังไงอะ
ในซับอะไร แต่ทุกวันนี้ค่อนข้างดูยากนะครับว่าหนังแท้
อืม
ไม่หนัง
หรือเทียมเพราะมันใกล้ใกล้กันมากเลยครับใช่
ดูง่าย
ยังไงคะ
เทียมนี่นะมันกลัวไฟ
ค่ะ
อืม
บุหรี่จี้หนังแท้จี้ไปไม่เป็นไร
อ๋อเพราะฉะนั้นเวลาเราไปซื้อที่ร้านเราก็เอาบุหรี่
อ๋อ
เราไปเลือก
เราไปจี้
จี้ดูค่ะ
ไม่ได้แบบนั้นที่ร้านเลย
กลัวไฟ
ยืมจี้อย่างนี้
บางทีเอาไม่เอาไฟแช็กอะเอาได้
อ๋อ
อ๋อโอเค
แต่รองเท้าเขาพังไปไปต่อหน้าเราอย่างนี้
ก็ไม่เป็นไร
ไม่มันไม่ได้หนังมันเป็นผ้าถ้ามันมาแหกตาเรา
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
อย่างนั้นไปตามร้านถ้าเรารู้ว่าเขาแหกตาเราก็เผาเราก็ด่าเขาเลยที่ร้านนี่แหกตานี่อันนี้ไม่ใช่หนังแท้ ก็คือไม่เป็นไร
ร้าน
ไม่งั้นไม่ไม่งั้นใช้จมูกดมเอา
ถูกปะ
อ๋อเหรอ
ใช้จมูกดม
มีกลิ่นหนัง
โอเคแต่หนูลองดมของหนูเองดีกว่า
มีมีแน่นอนเลยเอาเนี่ยนี่ใหม่ๆเนี่ยลองลองมีกลิ่นหนัง
จริงค่ะจริงจริง
ถ้าพลาสติกมันยังไม่มีกลิ่นหนัง
จริงค่ะจริงพลาสติกต้องไม่มีกลิ่นหนังถูกแล้วเพราะว่าอะไรเป็นกลิ่นพลาสติก
เป็นพลาสติก
ติก <laughs> ต่อไปก็แบบว่าส้นพื้นเลยประมาณเนี่ยครับ
เออเออ
ดูส้นกับพื้น
ใช่
อย่างเวลาเราใส่ปกติคนเราเวลาซื้อรองเท้าอย่างเงี้ยเราก็จะทดสอบแค่ว่ามันมันพอดีกับเท้าเราหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
อ๋อบางที
อืม
ใช่หนึ่งแล้วก็ดู
ใช่ป่ะแต่เรามักจะลืมดูถึงเรื่องของแบบความแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยมันเช็คยังไงอ่ะ
ใช่ ว่าเออเนี่ยแตกหักไหมเวลาเราแบบอ่า
ถ้ารองเท้าแพงอะมันจะหลวงพ่อคอ
เรานั่นดูมันจะแข็งรองเท้ามันก็แล้วแต่ครับใช่
มันจะแข็งใช่ไหมอ๋ออ๋อ
แล้วแต่แบบด้วยครับแต่พวกนี้ยังแค่แบบออกงานหรืออะไรแบบเนี้ย
อ่ะ เออเจ็บนิดหน่อยไม่เป็นไร
ทนได้
ทนทน
จริงเปล่า
ได้
เราด้วยความที่เราอยู่กับเอ่อโรงงานรองเท้าของเรามาตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างงี้คิดว่ามันแบบสนุกตรงไหนมันมีความแบบ
ครับ
เพลิดเพลินยังไงเราถึงเอ่อกินอยู่หลับนอนเอามันมาประกอบเป็นสัมมาอาชีพ
อืม
ก็มันก็เคยเลี้ยงเรามาก่อนนะครับ
เออ
เออเลี้ยงเราโตเลี้ยงเราอะไรอย่างเนี้ยพอวันหนึ่งยังพอมีลู่ทางอะไรอย่างเนี้ยก็ทำทำไปก่อนนะครับ
เจ้ผมก็เคยถูกเลี้ยงด้วยรองเท้ามาก่อน
เผื่อมี
เวลาดื้อเขาเคลี้ยงเงี้ย
น้องหัว
ฉันก็จะเป็นคนดีขึ้นมา
นี่นี่ของผมมีแส้นะ
จริงเหรอ
เหรอ
ไม่ก็คือฟันรองเท้าครับ นี่เป็นนี่เป็นอุปกรณ์เวลาโดนตีอะ
อุปกรณ์ขัดเกลา
อ๋ออันนี้เหรอ
ขัดเกลานิสัยของเราอย่างนี้เหรอ
โซ่แส้กุญแจมือ
เอาใส่
มีครบนี่ไงโซ่ก็มีจริงๆเหรอ ฉันชักอยากมากินอยู่หลับนอนที่นี่แล้วสิ
เออเลิศกุญแจมือเราแป๊บนึงนะเดี๋ยวฉันไปแจ้งตำรวจก่อน ว่าที่นี่ใช้แรงงานเด็ก อะยังไงฝากร้านไว้กับคุณผู้ชมชาวเทยเที่ยวไทยหน่อย
เออ แวะมาซื้อที่หน้าร้านก็ได้ใช่ป่ะ
มาที่นี่เลยก็ได้ครับหรือว่าโทรมาทางเบอร์โทรศัพท์อะครับ
ค่ะ
เออเออขึ้นเลย
ศูนย์แปดเก้า เก้าร้อย แปดสองเก้าแปดครับเบลแล้วก็ดูทาง
อ่า
Facebook อะครับ
อืม
Belle Shoes กับ Big Belle Shoe นะครับ
ค่ะ
สองอันเหมือนกัน
Big Bell Shoe คือยังไง
ก็มันเป็นสอง
เออสองลายนี้มันต่างกันยังไง
เออ
ก็คือแบบอันนึงจะเป็นแบบของน้องอันนึงเป็นของผมน้องก็จะมีลูกค้าของน้องของเขา
อ๋อ ค่ะ
ผมก็จะมีลูกค้าของผมใช่
น้องชายแท้ๆเหรอ
น้องหล่อปะ
ใช่
น้องหล่อเหมือนเธอป่ะ
ค้ำค้ำกว่าผม
คำกว่า
เหรอ
ครับ
ก็เป็นอีกแนวหนึ่ง
เหรอ เออฉันเอาน้องเธอก็ได้
แล้วแต่
อืมคำกว่านี่ไม่ไม่ใช่ว่าผิวนะ มีไม้คำ
อ๋อ
เธอมีแฟนยังอ่ะ
ก็ ผมอะครับ
เออเออ
มีแต่ยังไม่เป็นตัวเป็นตน
อ๋อเหรอ
ยังเป็นไข่อยู่เหรอ
เหรอทำไมเธอมีแฟน
ฮะ
มีแฟนเป็นไข่
เป็นไก่วะ
ยังไม่ได้ฟักเลย
ยังไม่กันนี้เหรอ ยังไม่ได้ อ่าเพราะฉะนั้นนะเขาบอกแล้วเขามีแต่มันยังไม่เป็นตัวเป็นตนเพราะฉะนั้น
โอ้ย
ค่ะ
เบอร์ที่ให้ไปเนี่ยขอลองว่าไว้ใช้สำหรับติดต่อธุรกิจเฉยๆ
ค่ะอืม
เออถ้าใครอยากจะหาแฟน
ตั้งแต่เที่ยงคืนเป็นต้นไปครับเอ้ยไม่ใช่
อะไรวะ
เที่ยงวัน
ตั้งแต่เที่ยงวันติดต่อธุรกิจตั้งแต่เที่ยงคืนให้เอามาแค่เสียงพอไม่ต้องเป็นประโยค
เออ เสียง
มันไม่มีคนรับอันนั้น
ไม่มีคนรับเพราะว่าตอนกลางคืนทำไมมีแต่คนลุก คลุกอยู่ในร้านรองเท้าแบบนี้อาจจะไม่มีเวลาออกไปข้างนอกนะคะวันนี้เราได้มี gift voucher จากแพนคลินิกมูลค่า สองพันห้าร้อย บาทมามอบให้ถึงที
นี
ครับผมขอบ่
่
เผื่อจะได้เอาออกไปทำหน้าบ้างนะคะให้แบบเออ
คุณครับ
เดี๋ยวนี้ก็โอเคอยู่แล้วนะ
สดใสผุดผ่องกว่านี้
นี่กระดาษซุงกระดาษทรายอะไรก็มีครับ <laughs> เดี๋ยวเจียเอง
เลิก แบบนั้นเลิกไม่ต้องมาเจียเองแล้วไม่ต้องมานั่งขัดด้วยกระดาษทรายเบอร์หนึ่งอันนี้ฉันมี gift voucher มาให้เป็นแบบดีๆหน่อยอย่างนี้รู้จักบ้างว่าข้างนอกเขามีที่ทำหน้านะไม่ได้ว่าหน้าใสอย่างนี้ตอนนี้ใช้กระดาษทรายเบอร์หนึ่งจ้านั่งขัดแบบโอ๊ยเอาออกไปทำได้นะคะกับแพน
อ๋อครับ
เริ่มมา
คลินิก
เออ
ด้วยโปรแกรม Holistic Homeostasis นะคะสวยแบบสี่มิตินะคะ
ได้ครับ
แพนคลินิกยังไงก็สวยค่ะโทรศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สาม เก้า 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 เก้าค่ะ
ส่วนคนที่แนะนำเบลมานะคะก็เรียกว่าถือว่าดันด้นมากนะคะเราชื่นชมในความวิริยะอุตสาหะของน้องมากก็รับไปเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
gift voucher จากแพนคลินิกนะคะ สองพันห้าร้อย บาท แล้วก็รองเท้าจากน้องเบลอีกประมาณสิบคู่เดี๋ยวจะให้มาช็อปได้เลย
ยินดีครับ วัดเท้าไว้เลยครับผมจัดส่งให้ครับ
เออเลิศค่ะ
นี่ โอเคเอาวันนี้ขอบคุณน้องเบลมากนะคะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ยังไงเพื่อนพี่ขอเป็นกาวอย่างนี้ใส่ด้วยให้สักกระปุกหนึ่ง
ะ
อ๋ออ๋อเมื่อกี้ขอไว้ตั้งแต่แรกเหรอ
กระปุกใหญ่ๆ เอออย่าลืมด้วยละกัน
ผมมีผมมีถุงใหญ่พอแล้วพอ เอาไว้ปีหนึ่งเดี๋ยวปีหน้าค่อยมาเอาอีกถุง
พอเราไม่ต้องดมแล้วนี่คือเข้าไปอยู่ได้ละถุงดำเนี่ย